ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา HONDA CIVIC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด ตอนนี้ที่ โตโยต้าชัวร์ของเล็กมีสต็อกแล้วนะคะ แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ราคาย่อมเยาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถกับเล็กวันนี้นะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ และก็ยังส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเล็กพาไปดูรอบคันกัน ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังเบาะฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ส่วนพวงมาลัยจะเป็นมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ หน้าจอของเรานะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ หน้าปัดของเรานะคะ จะเป็นหน้าวัดดิจิตอลนะคะ ไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าเองนะคะ ลูกค้าใช้งานน้อยนะคะคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับที่ โตโยต้าชัวร์ หรือทักมาสอบถามเล็กได้ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย